โอ้ ไปแล้วครับน้องมะนาว สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ โอ้ยังลั่นเลย เยอะ มาจากไหนนี่ ฮะ
ไม่มีที่ไปขี่รถเลาะเล่นนี่แหละ
ไม่มีที่ไป โอ้ มาอยู่กับโทษหนึ่งมา <laughs> นึกว่าไปทำงานเนี่ยเมื่อกี้
โอ้ไปเมื่อวานนี่พี่แซมเข้าไปหาเมื่อวานว่าแล้วคิดไม่ผิดเลย
ทำไม
มาหาตอนเราไปทำงาน
ธรรมดาเลยเนาะ
ว่างละมั้งถึงได้ไปหาเนี่ย
ก็รถแกซ่อมเลย
ฮะ
ก็รถแกซ่อมเลย
รถคันไหน
คันเขียวไง
คันเขียวซ่อมเสร็จแล้วไม่ใช่นี่
ในว่าไปทำเครื่อง <laughs> โอ้เอาทิ้ง
เอาทิ้ง
<laughs> โอ้ มาเจอกันนะครับนี่ โอ้ โชว์หน้าโชว์ตาเหรอ โอ้ ปิดหน้าปิดตาใช่ไหม
โอ้ไม่ได้
ทำไม
ดำ
ดำ
อืม อุตส่าห์ขาวแล้วนะนี่
เฮ้ย ยังจะมาอยากขาว ครับ มาขาว ทำท่อใหม่ครับเนี่ย เยี่ย
นี่มาถ่ายฝั่งนี้นี่
โอ้ย เดี๋ยวฝั่งนั้นมันแดดมันร้อน
เออ ไม่ใช่จะทำ
โอ้ ระวังร่วงลงเด้อนะ
นี่นะ
โอ้ โอ้ ขี้หูกับพลือเด้ เออเหยียบเอาเหยียบเอาเลยลูกพี่
ดังอะไปถึงนู่นอ่ะ
โอ้ ดังจัด
ก็
เป็นไงท่อผ่านไหมวัยรุ่น
ไม่ผ่านหรอก
ใช่ไหม
สู้คันนี้ไม่ได้หรอกถ้าคันนี้ถอดแต่ตัวกลมมันออกดังไปอีก
<laughs> เห็นนะ
อืม
โอ้
แต่ไม่อยากถอด ท่อหลุดปุ๊บนั่นแหละไอ้ตัวกลมมันแหละหลุดเหลือแต่ปลาย
อ่า
ยังดังงอ
อ๋อ
ตำรวจจะขี่รถตามหลังแหละ
โดนไหม
ไม่โดน
ทำไมไม่โดน
ไปถึงปุ๊บลงไปร้านนั้นพอดีร้านข้างล่างร้านซ่อมข้างล่าง
อ๋อ อ๋อร้านนั้นนะสายตึงอ่ะโอ้
อืม
มาแล้วครับต้อมหมอความ ไม่ลงไปครับเลยโอ้ต่อกันมาเลยครับ เขาเห็นเขาว่าเจ้ายักษ์มาโผล่นี่ครับวันนี้นี่ เราดูครับว่ามาไหม โอ้
รถคันนี้รถใครนะนี่
รถพี่ธง
ฮะ
รถพี่ธง อันนี้ทำปั๊มมาใหม่ครับเลย แรงไหมนี่
บอกแล้วทำไมแปลได้ไม่ได้ อันนี้คันเดียวกันเลยใช่ไหมกับรถเสียนิดนี่
ฮะ
นี่น่ะคันนี้อ่ะ
ใช่ น่าจะใช่
คันเดียวกันเลยแหมฝาแฝดเลยอ่ะ
ถ้ามีสปอร์ตไลท์นี่คันเดียวกันเลยใช่ไหม
อืม
โอ้ เลยเจอ ไม่มีอะไรทำวะช่วงนี้
นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ปลูกมันต่อ
เย้เสียง
วันนี้หยุดก่อนพักผ่อนวันหนึ่ง
เย้
ไปไหนมาไหนอ่ะคุมหน้าคุมอะไรด้วยเห็นไหมที่เขาเวลาเขาไปถ่ายคลิปถ่ายอะไรอ่ะ
ใคร
ต้องคุมหน้าต้องมีหมวกคุมหน้าน่ะ
มันร้อน
โอ้ไม่เกี่ยวหรอก
อ๋อจริง
อย่างหน้าขาวก็ต้องทำเหมือนอุ่นดี
วันนี้เห็นแดดมันไม่ออกเลยไม่ใส่มา
เป็นยูทูบเบอร์อะไรอ่ะไม่คุมหน้าคุมอะไร
โอ้
ผิดแล้วนี่
โอ้โดนบ่นเลยครับ
ผิดแล้วนี่ มันต้องคุมหน้าคุมตาด้วยไป
ก็มันไม่มีแดดด้วยไม่มีแดดเลยนี่
ไม่มีแดดก็ช่างอ่ะคุมไปเลย ไม่มีใครว่าหรอกไม่มีใครกล้าจับหรอก
อ้าว
ตำรวจไหนกล้าจับนี่มาบอกนี่ว่า
<laughs> มันร้อนเนาะเลยไม่อยากคุม อู้ชนหมาดูดูพี่ แรงเนี่ย เดี๋ยวต้องคุมแบบนี้ใช่ไหม
ฮะ
ต้องคุมแบบนี้นะ
ต้องคุมแบบนี้แหละ
ใส่หมวกใส่กางเกงขายาวอย่างนี้นะ
ใส่หมวกใส่กางเกงขายาว
โอ้ มาดูว่าวันนี้นี่จะเต็มวันหรือครึ่งวันครับทุกคน
เต็มวันนั่นแหละแดดไม่ออกไอ้ฝนไม่ตกแล้ว
มันไม่มีอะไรแน่นอนหรอก
อืมสองวันแล้วไม่ตก
เมื่อวานตกไหมไม่ตกนะ
เมื่อวานไม่ได้ตกเลย
เออ ลั่นทุกคันครับเนี่ย
มันก็เทอยู่นะ
น่าจะซ้ายหนึ่ง
แต่นี้เสียงไม่ค่อยอันนี้อ่ะ แต่นี่เสียง
โอ้
ไม่ได้
เออคันนี้นี่เห็นว่าเปลี่ยนดอกจอกกับทำกากบาทใหม่มาแล้ว
เสียง
ฮะ
ฮะ
คันนี้นี่ เสียงปงเลงปงเลงนี่มันหายไหมนี่คันนี้นี่ เวลาออกตัวเนี่ย เสียอาร์ม โอ้ ทำไมกล้องมันอย่างงี้วะ
โอ้ เยอะ
เก็บเห็ดเหรอ
เก็บเอง
อาจารย์ชัว
นี่ไปป่านนี้ไม่ทันโลกอ่ะ
ไม่ใช่เก็บมาเสร็จแล้วเปล่า
จะไปไปแต่ตีสามตีสี่หนึ่ง
โอ้อดหลับอดนอนไปทำไมยังกลับมาอร่อย เห็ดไหม
เช้านี้ไปเก็บมาแล้วไปขายจนขายไม่ได้สามสี่รอบแล้วเห็น
ทำไม
ฮะ
ทำไม
เก็บไปตามแถวบ้านยังได้ดีกว่าไปเก็บตามดงตามอะไร
โอ้มาแล้วครับหมอตาล หมอตาลก็มา เจ้าน้องมะนาวก็มาครับเนี่ยอ่ะ ใครจะหลบใครเอา <laughs> ลากลอยไหมเสียบอย เบาๆด้วยเจ้า อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเนี่ย